เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทอง จับกุมนายทศพลแพงเบ้าอายุ สามสิบ ปีตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรี ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ จับได้ในหมู่บ้านพฤกษาสิบ อำเภอไทรน้อย พร้อมของกลางป้ายทะเบียนรถยนต์ เจ็ด คู่ คดีนี้สืบเนื่องจากมีผู้เสียหายหลายรายแจ้งความป้ายทะเบียนรถหายในพื้นที่บางบัวทอง จากการสืบสวนพบผู้ต้องหาตระเวนก่อเหตุมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง ขโมยป้ายทะเบียนจากรถที่จอดตามห้างสรรพสินค้าและที่สาธารณะ ก่อนนำไปโพสต์ขายในเฟซบุ๊กกลุ่มซื้อขายรถหลุดจำนำทั่วประเทศ ราคา สองพันเก้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย บาท สอบสวนผู้ต้องหายอมรับ เริ่มก่อเหตุเพราะถูกขโมยป้ายทะเบียนรถตัวเอง จึงขโมยป้ายคนอื่นมาใช้ ต่อมาพบว่ามีคนต้องการซื้อ จึงก่อเหตุซ้ำตั้งแต่เดือนกรกฎาคม เน้นรถที่ถอดป้ายได้ง่าย ก่อนขยายเป็นธุรกิจผิดกฎหมาย โดยอ้างว่าตกงานจากตำแหน่งเซลล์เอนจิเนียร์และต้องการเงินใช้จ่าย ตำรวจฝากประชาชนหากป้ายทะเบียนหายให้ติดต่อสถานีตำรวจภูธรบางบัวทอง เพื่อตรวจสอบและเตือนผู้ซื้อป้ายผิดกฎหมายอาจถูกดำเนินคดีฐานลับของโจร
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า